สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดู speech ของไอ้พวยกันค่ะเมื่อคืนมีทั้งการคือพยายามขายผ้าหน้ารอดในกรณีจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทกับเรื่องอ้อน เอฟ ซี ค่ะอ้อนคุณยูโรน่าดูเขาอ้อน เอฟ ซี อ้อนคุณยูโรอยากได้อะไรตามไปดูค่ะ
การพูดจาพาทีนะใช้คำพูดนะภาษาไทยเนี่ยมันจะเป็นพิษเป็นภัยกับเรามันทุกคำมันก็ให้มันรู้ไปเนาะนะ
จับประโยคนี้ดีๆนะคะคนเราการพูดจาพาทีภาษาไทยเนี่ยจะเป็นพิษเป็นภัยกับเราทุกคำก็ให้มันรู้ไป มันไม่ได้เป็นภัยกับเราทุกคำหรอกค่ะไม่งั้นใครเอ่ยปากพูดออกมาก็ถูกจับหมดถูกฟ้องหมดจริงไหมอันนี้คือสันดานของไอ้ขี้แพ้ชวนตีสันดานของไอ้คนขี้ขลาดเวลาท้าเขาเหยงเหยงชื่ออะไรบอกมาสิเดี๋ยวกูจะบอกออกชื่อจริงมึงจะได้ไปฟ้องหมิ่นประมาท พอเขาฟ้องจริงๆอู้หูย ออกอาการตอนคุณล้อเลียนเขาทำท่าทำทางอะไรคุณว่าเขา คุณ สนุกปากเหมือนกันนี่ใช่ไหม ใช่ไหมพวย อันเนี้ยคุณจำได้ไหมคะ อันนี้เป็นอาการของไอ้ชาติชั่วที่มันทุบหลังนักข่าวแล้วบอกไม่ได้ทุบ ทุบหลังนักข่าวแล้วมาโกหกมาตอแหลว่าแค่ลูบหลังอยากจะลองจับไมค์ดู นี่ดูความเหี้ยของคนสิชัดไหมคะ นอกจากนั้นดิฉันว่าตอนกรณีทุบหลังนักข่าวเนี่ยที่เหี้ยที่สุดก็คือ มันพูดว่าคนคนนี้เป็นนักมวยเจอแรงกว่านี้ก็ได้นั่นคือเพราะเขาเป็นนักมวย คุณ จะทำร้ายร่างกายเขายังไงก็ได้เพราะเขาเป็นนักมวยอันนี้มันเป็นความคิดที่สิ้นคิดมาก แล้วพออีเมียมาบอกว่าลูกชื่นชมมากเลยว่าโชคดีที่เกิดมามีพ่อแม่อย่างนี้พ่อสอนมาดีมากคนเหี้ยๆอย่างนี้เหรอคะจะสอนลูกได้ดีถามหน่อยไอ้คนที่มีความคิดว่ามันเป็นนักมวยเจอแรงกว่านี้มันก็รับได้ มันไม่ต่างอะไรกับคนที่ไปข่มขืนลากผู้หญิงไปข่มขืนแล้วก็บอกว่าก็ไอ้นี่มันเดิมมันเป็นกะหรี่อยู่แล้ว เห็นไหมคะ ปกติมันก็ขายตัว อันเนี้ยเป็นความคิดที่ดิฉันมองว่าโอ้โหนี่โคตรเลวโคตรส้นตีนมากเลยนะ มันเป็นความคิดที่ เวลากูทำเนี่ยกูถูก แล้วก็โทษไปว่าไอ้คำพูดทุกคำมันจะเป็นภัยกับเรา ไม่ใช่คำพูดทุกคำจะเป็นภัยกับเราหรอกค่ะ แต่คุณพูดถึงใครคุณพูดเวลาไหนคุณพูดในจังหวะอย่างไรคุณพูดด้วยน้ำเสียงอย่างไร นี่คุณไม่เพียงแต่มันเป็นคำที่คุณไม่ได้ด่าใช่ แต่คำเนี้ยมันทำให้คนเขามองว่า คนที่คุณพูดถึงเป็นคนไม่ดี เท่านั้นยังไม่พอ คุณยังสำทับว่าคุณเจตนา ที่จะดูหมิ่นเขา ด้วยการถามเขาว่าชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวจะได้เอ่ยชื่อมาตรงๆคือไม่ต้องไปโยงว่าหมายถึงใครฉันจะจัดให้ตรงๆเธอจะได้ฟ้องหมิ่นเขาได้คุณจำคำพูดตัวเองได้บ้างไหม หรือว่าเมาเหล้าขาวหรือมึงปั่นจิ้งหรีดจนมึนก่อนที่จะมาขึ้นไลฟ์มึงก็เลยพูดอะไรแล้วมั่วไปหมดมึงจำท่าทีเยาะเย้ยถากถางเลียนเสียง แซะคนนู้นแซะคนนี้มึงคิดว่ามึงเป็นใคร เป็นฆาตกรฆ่าเด็กหรือมึงจะทำอะไรก็ได้กลายเป็นคนดังอย่างนั้นหรือ ยังจะเน้นว่าคนอื่นด่าพ่อล่อแม่โคตรเง่าสักราชมึงด่าโคตรเง่าสักราชคนอื่นมาเท่าไหร่มึงใส่ร้ายใส่ความคนอื่นมาเท่าไหร่มึงพูดถึงกูว่าอย่างไรไอ้ชาติชั่ว ถึงคิวมึงโดนละสาแก่ใจกูเสียดายอย่างหนึ่งว่ากูไม่ได้เป็นคนถอดเทปให้ ไม่งั้นละมึง สะใจ
บางคนด่าพ่อล่อแม่นะ ด่าคนที่ไม่รู้จักนะเขาไม่เคยที่จะไปทำร้ายไม่เคยที่จะไปคิดร้ายด่าเขาได้ตลอดนี่อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้เนาะอย่างนี้นะ แต่ถ้าเคยด่าแล้วหยุดด่ามันก็ยังการกระทำมันก็ยังคงอยู่อะนะ การกระทำมันยังคงอยู่หมายถึงว่าคุณได้คุณได้ฝาก คุณได้ฝาก อ่า ความสระเอลอลิงวอแหวนไปแล้วนะ นะก็คือมันก็ยังอยู่นั่นอ่ะ
ดูความตอแหลของคนคนนี้นะคะคุณได้ฝากความเลวคุณพูดไม่ได้เหรอ ทุกๆอย่างมันพูดตรงๆได้คุณคิดว่าการที่คุณไม่พูดคำว่าเลวก็คือคุณไม่ได้หมิ่นเขาแต่สระเอลอลิงวอแหวน ใครฟังใครก็รู้ว่าเลว ใครฟังใครก็รู้ว่าเลว ใครฟังใครก็รู้ว่าคุณนั่นแหละเลว คนนั้นคนนี้ด่าพ่อล่อแม่มันเป็นปีคุณทำตอนนี้คุณกำลังทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำคุณไม่เคยด่าใครเลยเหรอ คุณไม่เคยว่าใครเลยเหรอถามหน่อย เป็นปีๆเนี่ย ถ้าคุณพูดถึงระหว่างคุณกับบุมน้อยคุณกับบุมน้อยก็ทะเลาะกันมาก่อน คุณกับบุมน้อยทะเลาะกันปัญหาเรื่องเงินคุณดูดีๆยูทูบเบอร์ของคุณที่เคยอยู่กับคุณแล้วออกไป ส่วนใหญ่เป็นปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทั้งสิ้น ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ อย่างคุณอ๋อที่ออกไปคือคุณไม่พอใจที่เขา เหมือนกับได้เด่นได้ดังกว่าคุณสามารถที่จะโดยที่ไม่ต้องอาศัยคุณ สามารถที่จะมี power พอที่จะไปทำบูรณะวัดอะไรยังไงแล้วคุณรู้สึกว่าเหมือนกับ ถูกวัดรอยตีน ทุกอย่างเป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของความกลาง กับบุมน้อย ตอนที่เริ่มสร้างไอ้จิตหงุดหงูมันมีการ เปิดรับบริจาคแล้วก็มีคนโอนเงินตรงกับคุณ กับโอนเงินตรง ไปกับยูทูบเบอร์แล้วฝากเอามาให้ คุณกล่าวหาเขาใช่ไหมว่าเขายักยอกเงินบางส่วนไป เรื่องมันเกิดจากอย่างนี้หรือเปล่าที่ทำให้คุณทะเลาะกันในตอนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ด่าพ่อล่อแม่คุณเปล่าๆพี่ๆหรอกดิฉันว่าต่างคนต่างก็ด่ากัน มันก็ขนมพอสมน้ำยากันทั้งนั้น บอกตรงๆนะคะยูทูบเบอร์ ไม่ใช่เฉพาะในคดีกกอกยูทูบเบอร์หรือคนในโซเชียลหรืออะไรยังไง ขนมพอสมน้ำยาทั้งนั้นค่ะต่างคนต่างด่าทั้งนั้นแหละต่างคนต่างวิพากษ์วิจารณ์ต่างคนต่างพูดถึง เพราะฉะนั้น ก็ใช้สิทธิ์กันไปถ้าใครอยากจะใช้สิทธิ์ ก็ทำไปค่ะ ในใครที่คิดว่าตัวเองไม่กลัว พอเขาใช้สิทธิ์ก็อย่าโวยวายก็แล้วกันอย่างดิฉันดิฉันไม่โวยวายอะไรนะ แต่ดิฉันจะไปให้คุณใช้สิทธิ์จับหรือเปล่าเรื่องของกู <laughs> ดิฉันไม่โวยวายนะคะใครจะฟ้องใครไปแจ้งความจะมึงจะจับกูได้หรือเปล่ากูจะไปให้จับไหมเรื่องของกูสิทธิ์ของกูค่ะ แล้วถ้าดูดีๆในท้ายวรรคเนี่ยจะมีการพูดถึงว่าแต่คนที่เคยด่าคนอื่นมา ก่อนตั้งนานเนี่ยคิดว่าหยุดแล้วเนี่ยผลมันจะเสียไปเลยนั่นก็คือ น่าจะปรึกษากับทนายแล้วทนายให้ใช้ไม้นี้เหมือนกับว่า ถ้าฟ้องกูนะมึงเคยด่ากูเดี๋ยวกูฟ้องมึงกลับก็คือเอาฟ้องแลกฟ้องหรือเปล่า พยายามจะพูดอย่างนั้นหรือเปล่าโดยที่อีเถิกบอกว่าด่าเข้ามาตั้งหลายปีเขาไม่ฟ้องก็เรื่องของมึงไงอย่างนั้นน่ะ เรื่องของมึงมึงไม่ใช่สิทธิ์เองเรื่องของมึงอย่าควายสิ ตอนนี้ผัวพยายามจะพูดบ้างเหมือนกับจะบอกว่าถ้ามึงฟ้องกู เดี๋ยวกูจะเอาตรงนั้นฟ้องกลับดิฉันแจงตรงนี้ไว้เลยว่าอ้อลำบากนิดนึงก็คือว่า ไอ้คลิปเก่าๆที่มันรับรู้การด่าเนี่ย มันหายไปหมดแล้ว ถ้าสามารถมีคลิปเก่าที่บอกว่าไอ้ที่บูมน้อยเคยด่าเนี่ยไอ้คนพวกเนี้ย รับรู้แล้ว การรับรู้อาจจะเป็นการตอบโต้ รับรู้แล้วว่าฉันด่าเธอทำไมเธอไม่แจ้งความไม่ใช่เสียนั้นอาจจะหมดอายุความก็ได้นะคะ ก็ลองดูกันสักตั้งค่ะบอกเลยว่าระหว่างบุมน้อยกับเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นขาหมูไอ้พวยบุมน้อยกับไอ้พวย ดิฉันไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นเข้าข้างอยู่กับความจริงถ้าสิ่งที่บุมน้อยพูดชี้แจงถูกต้อง ดิฉันก็จะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์แต่ถ้าไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งพวยพูดอะไรมาไม่ถูกต้องดิฉันจะหยิบยกมาวิพากษ์วิจารณ์หมด จะอยู่ตรงจุดที่ อะไรคือความจริงกับใครชนะกูเฮด้วย <laughs>
บาปพวกนั้นหรือการกระทำนั้นๆไม่ยังคงอยู่นะ ไม่ใช่ว่า เคยดุด่าเคยว่าเขาแล้วนะแล้วเรื่องต่างๆมันจะหายไปมันไม่หายครับมันไม่หายมันยังคงอยู่ มันยังคงอยู่ คำว่าคงอยู่เพราะอะไรมันเป็นการกระทำนะมันเป็นการกระทำที่ทำไปแล้วนะไม่มีทางที่จะเป็นอื่นไปได้
แน่นอนพวยมันไม่มีทางเป็นอื่น แต่บนโลกเรานี้มันมีกฎหมาย และคำว่ากฎหมาย ในเรื่องราวอะไรต่างๆมันมีคำว่าอายุความ อย่า สับสนนะกับมันมีอายุความในการ ร้องทุกข์ กับอายุความในการดำเนินคดี อายุความในการร้องทุกข์เนี่ย มันจะนับจากวันที่รู้สามเดือน ส่วนอายุความในการดำเนินคดีเนี่ย ดำเนินคดีแล้วภายใน แต่มันอันนี้ขึ้นอยู่กับโทษ หมิ่นประมาททั่วๆไปภายในสองปีถ้าไม่มีการสั่งฟ้องก็จบ ถ้าดำเนินคดีไม่ได้ก็จบ แล้วมันจะมีอายุอายุความอะไรอีกแบบหนึ่ง คือ จะถึงสิบปีไม่น่าหมิ่นประมาทเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจอาจจะเป็นสองปีก็ได้นะคะ คือการกระทำเกิดขึ้น การกระทำเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ แล้ว เรา ไม่รับรู้ไม่ได้ไม่ได้รับรู้ ถ้ามารับรู้ที่หลังภายในเวลาที่กำหนดสมมติยกตัวอย่างเรื่องหมิ่นประมาทเป็นแค่สองปี อันนั้นยังแจ้งความทันแต่ถ้า มา รับรู้ทีหลังเกินเวลาที่กำหนด จะแจ้งความไม่ได้แล้วมันหมดอายุความแล้วตรงนี้มันมีอยู่นะคะ
ลุงจะลองทำอะไรคะเพิ่งเข้ามาก็จะก็จะลองชอบคุณยูโรดู โอเคไหมครับคุณยูโร ไม่ใช่ว่าชอบคุณยูโรให้มานวดไม่ได้นะไม่เอานะลุงลุงไม่ให้ไม่ให้นวดนะ นะคุณยูโรลุงลุงไม่ชอบให้นวดเนาะ นะครับ ก็อยากจะลองชอบคุณยูโรอยากให้คุณยูโรมาอยู่ชุมชนวังปู่เร็วๆได้ไหมอ่ะคุณยูโร นะทักเข้ามาหน่อยได้ไหมครับ อยากให้คุณยูโรมาอยู่เนี่ยมาสร้างที่พักอยู่กับ ชุมชนวังปู่เร็วๆอ่ะเมื่อไหร่จะมานะ ให้คำตอบได้หรือยังคุณยูโร ห้าห้าหก <laughs> เออ ถ้าถ้ามาอยู่นะต้องต้องเคลื่อนย้ายต้นประดู่กันนะคุณยูโรนะ เคลื่อนย้ายไปอยู่ด้านข้างมุมใดมุมหนึ่งเนาะใช้ ใช้อ่ารถเครนย้ายเนาะคุณยูโรนะครับปรับปรับพื้นที่ให้มันน่าทำบ้านอยู่นะ นะคุณยูโรควรจะทำนะครับ จะไปแล้วจ้าเหรอโอ้คุณยูโรจะมาแล้วนะเห็นไหมเนี่ยก็อยากอยากจะลองรักคุณยูโรแบบนี้แหละ รักแล้วต้องมาอยู่ด้วยกันนะครับนะ อ่าแม่สุสนาเร็วๆนะฮะคุณยูโร เออนะ ลุงช่างก็อยากทำที่พักนะครับที่พักอ่าไว้ต้อนรับแม่แม่ เอฟ ซี เนาะหลายๆที่แต่ก็ต้องพึ่งใบบุญ พึ่งใบบุญแม่อ้วนนิวยอร์กแล้วแหละนะครับเพราะแม่อ้วนนิวยอร์กมี อ่ามีภาษีเยอะนะครับที่จะ สร้างที่พักนะหรือทำมาเป็นอ่า เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกภูอะไรนะ เขาเรียกภูอะไรครับ ใครเป็นสระว่ายน้ำเขาเรียกภูอะไร พูลวิลล่าป่ะหรืออะไรบ้านพูลวิลล่าป่ะ นะถ้าทำเป็นบ้านพูลวิลล่าได้เนี่ย นะน่าจะมีแม่อ้วนนิวยอร์กนี่แหละที่จะทำได้นะครับไว้คอยต้อนรับนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนี่ยเพราะว่า ก็จะมีอ่ะที่ของใครบ้างอ่ะคุณเหนียวนึ่งนะยายหน่อยพากินพาเที่ยว นะของแม่อ้วนนิวยอร์กนะของคุณอ่ายูโรนะครับคุณอภัยแครี่คุณสนิทดาวไทยสงฆ์คุณนงรักเนาะ นะครับที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยคือ นะหลายๆท่านเนาะที่มาอยู่เนี่ยนะเชื่อว่าท่านทำเป็นที่พักแล้วถ้าเกิดท่านไม่ได้มาท่านต้องให้เป็นที่พักชั่วคราวเนาะนะครับเวลา เอฟ ซี มานะ ก็จะมีความประทับใจมากยิ่งขึ้นถ้ามาที่วังปู่นะครับ <coughs> อ่าอยู่ครบคงจะสนุกใช่ครับอยู่ครบสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่า อ่าที่วังปู่นะครับก็จะมีแต่ผู้ใหญ่ใจดีที่อ่ามีความเมตตาเนาะไม่ฝักใฝ่หรือไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครเนาะ พี่ยูโรจะอยู่ไหมล่ะลุงระวังผีต้นประดู่ปราสาทหลักเล่โอ้ เหรอ คุณยูโรเขาไม่ได้กลัวผีนะคุณยูโรไม่ได้กลัวผีแต่เสือพาไปนี่กลัวผี นะ คุณโชติการพวงพีสวัสดีสวัสดีนะครับคุณรัตดาซิเลอร์สวัสดีครับ พิพัฒน์ออยอสวัสดีครับคุณสุทธิดาสวัสดีนะครับ คุณกันทิมาสวัสดีครับคุณกันทิมา วันนี้คุณกันทิมากาแฟดำนะครับนะก็ได้ทำบุญกับเราเลยเนาะนะครับหนึ่งพันบาทเนาะนะก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ นะก็อีกหลายๆท่านนะที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยนะครับได้ทำบุญร่วมกันวันนี้นะครับ นะรายชื่ออาจจะไม่ตรงกับโปรไฟล์เนาะ นะครับแต่ก็เป็นการร่วมบุญกันนะครับในครั้งนี้ นะ กลัวค่ะเอาเหรอ โอ้ยเนาะนึกนึกว่าชมคนถูกแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวคุณยูโรอยู่ใกล้ลุงช่างไม่ต้องกลัวผีเพราะลุงช่างหน้าเหมือนผีอยู่แล้วนะ นะ เพราะทุกคนเห็นหน้าลุงช่างต้องรู้สึกกลัวนะเพราะหน้าลุงช่างเหมือนผีนะ อืม <coughs> คุณปอสายทิพย์สวัสดีครับ คุณเพทายคำคำภูษาวันนี้ถ้าสวดมนต์เสียงคุณยูโรคงเพราะเนาะลุงช่างใช่ครับ นะ คุณยูโรกับเอเนเมตอวากาวาอาลาหังสามมานะ ก็คงเสียงเพราะน่าดูนะคุณยูโรนะ
อันนี้บอกตามตรงนะคะ ไอ้พวยกำลังทำตัวเหมือนจิกกะโลค่ะ จีบคุณยูโรน่าดูอู้หูอยากอย่างนี้ คือเหมือนกับต้องการให้มีคนมาลงทุนในพื้นที่ตรงนี้มากๆ ให้พวกที่ซื้อที่ดินไปรีบเข้ามาอยู่รีบเข้ามาสร้าง ต้องการให้มันดูอูฟูหรือต้องการจะลดค่าใช้จ่ายค่าไฟหาคนมาหารค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ดูจีบคุณยูโรชัดเจน อยากให้คุณยูโรเปย์อะไรสักอย่างหรือเปล่า แต่จีบแบบชัดมากตอนนี้คือมีการจีบผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคน เงินขาดคือขาดสภาพคล่องหรือเปล่านะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ คือจีบแม่ เอฟ ซี อยากให้เขาสร้าง ในส่วนที่ดินที่เขาซื้อไป ในบ้านนาคาบุรีนะคะ คนที่ซื้อไปแม่อ้วนนิวยอร์กใช่ไหม คนที่ซื้อไป ยก แถวเลยเนี่ยบ้านนาคาบุรีตรงนั้นทั้งหมด ไม่ใช่ตรงนาคาบุรีนะคะตรงบ้านของ เอ่อ หนึ่งกับเมเดชิ้นสุดท้ายชิ้นยาวชิ้นใหญ่ที่สุดนั่นน่ะที่ซื้อไปเป็นบ้านพักของตัวเองแล้วได้บ้านสวนผักไปด้วยแล้วก็ได้บ้านอิฐดินประสานไปด้วยแล้วก็มีที่ด้านหน้า อะไรตรงเนี้ยคืออยากให้เขาทำพูลวิลล่า ที่ดินเขาแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะที่ดินที่เหลือก็คือที่อยู่ตรงหน้าองค์ปู่ตรงนั้น ไอ้พูลวิลล่าเนี่ยจะต้องไปรื้อไปสร้างอะไรกันตรงไหน ดิฉันบอกได้เลยว่า มีคนอยากได้สระว่ายน้ำในนั้น อีเถิกเคยพูดถึงว่าจะขุดสระว่ายน้ำไว้แถวบ้านให้ลูกให้ลูกได้เล่นน้ำมีสระว่ายน้ำตอนนี้กำลังจะอ้อนให้ เอฟ ซี ออก ทำพูลวิลล่าเองคุณลองคิดดู คนนั้นอยู่เขาอยู่ต่างประเทศปีหนึ่งเนี่ยเอาถ้ามาสักสามครั้ง ไอ้พูลวิลล่าที่สร้างไว้ไอ้ไอ้ไอ้สระว่ายน้ำที่ทำเอาไว้เนี่ย ใครจะไปเล่นกัน ก็ลูกไอ้พวยไง ลูกไอ้พวยไง ก็จะได้มีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเอง ถึงเวลาจะ happy birthday ชวนเพื่อนมาจัดงานวันเกิดก็ไปจัดกันริมสระอย่างนี้หรือเปล่า นี่มันอดอยากปากแตกมันมันน่าทุเรศกันขนาดคือพูดออกขอแต่ก่อนขอรถเข็นก็ขอตรงๆเลยนะคะและ เอฟ ซี ก็ซื้อให้ ตอนนี้ก็จีบ คุณยูโรธิดาเศรษฐี จะให้เข้ามาสร้างบ้านจะให้เข้ามาอย่างนู้นอย่างนี้ แต่คุณยูโรคะ ต้นไม้ใหญ่ ถ้าคุณ เริ่มจากกลัวมันแล้วมันอยู่ในที่ของคุณอย่าไปขุดนะคะ เขาอยู่มาก่อนคุณคุณขุดไปย้ายเขาไว้ที่อื่นชิบหายแน่ค่ะบอกเลยชิบหายแน่ ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นค่ะ ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นแล้วไม่ต้องไป อวยยศอะไรให้เขาเพราะถ้าไปอวยยศแล้วเขาก็จะ ต้องอวยเข้าไปตลอดถ้าไม่ทำก็ชิบหายอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือให้ความเคารพเขาในฐานะที่เขาเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ความร่มเย็นกับโลกใบนี้ แค่นั้นพอค่ะ ถ้าคิดจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นจริงๆ แต่คุณยูโรก็มีบ้านอยู่ใกล้ๆบ้าน ของชายชัยชาแนลไม่ ไม่ใช่หรือ ไปอยู่ตรงนู้นน่าจะมีความสุขกว่ามีเพื่อนบ้านอะไรที่ เป็นสวนเป็นอะไรเหมือนเหมือนกัน มาอยู่ตรงนาดงดอก คุณว่าจะมีความสุขล่ะ มีแต่เสียงเพลงลำยวบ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 เสียงเพลงดังลั่นไปหมด ทั้งวันทั้งคืนคนพวกนี้จะตะโกนคุยกันบางทีแม่งก็เปิดไมค์เอาฮาซะอย่างนั้น คนที่ไปอยู่ถ้าหวังจะสงบสุขจะสุขเหรอคะ ที่ตรงนั้นมันทำรีสอร์ทไม่ได้เพราะอะไรแม่งยวบยวบกันทั้งวันทั้งคืนถึงต้องอ้อน นี่แปลว่าพวกมันขาดสภาพคล่องมาก เอฟ ซี ให้มันหน่อยนะเพราะถ้ามันขาดสภาพคล่องเดี๋ยวมันก็จะไปจกเอาเงิน ทำบุญเงินห่มพระธาตุมาอีกนะระวังนะคะระวัง คนพวกนี้ บริเงินบริจาคห้องน้ำ ผัวไป ลืมกระเป๋าตังค์แต่ดันไม่ลืมพกเงินบริจาคห้องน้ำติดตัวไปด้วยมึงพวกมึงเป็นบ้าอะไรกัน ไอ้พวยไม่เอากระตักกระเป๋าตังค์ไปแต่เงินที่ เอฟ ซี บริจาคมาให้ทำห้องน้ำไอ้พวยพกอยู่ติดตลอด ทั้งทั้งที่ไป ทั้งทั้งที่ไปในชุดทำงานนั่นแปลว่าเวลามันทำงานมันพกเงินไว้ในกระเป๋าตลอด อีเมลถึงโทรไปบอกผัวว่าเอาเงินนั้นน่ะ ออกไปทำบุญงานศพไปก่อนเดี๋ยวค่อย ทอนคืนเอาเอาเติมคืนให้เติมหรือยังคะ เติมหรือยังอยากรู้ คุณคิดว่ายังไงคุณมองว่ามันแปลกไหม โอ้ยผัวผัวฉันลืมกระเป๋าตังค์อะโอ้แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเอาเงินที่คนเขาฝากมาทำบุญเอาไปก่อนก็แล้วกัน มึงไม่พกกระเป๋าตังค์ตัวเองแต่มึงพกเงินทำบุญ พวกมึงเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย ดูดูแล้วขาดขาดสภาพคล่องเอ๊ะหรือไม่ก็เตรียมตัวหาเงิน ไว้สู้คดีหมิ่นประมาทอุ้ยรอบครอบรอบคอบ เดี๋ยวไว้ดูกันค่ะว่าคดีหมิ่นประมาท จะมาเมื่อไหร่เห็นบุมน้อยบอกว่าจะมอบให้ในวันแห่งความรักรอลุ้นกันนะคะ แต่อยากเห็นหลักฐานนะบุมน้อย บุมน้อยเปิดไม่ได้ใหม่ชาวันเปิดได้ค่ะ